สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาเบิกสินค้าที่บริษัทนะครับสำนักงานใหญ่มีนบุรีนะครับผมนี่นะครับบริษัทดีเน็ตเวิร์กนะครับ เบิกสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับเราต้องเบิกด้านหลังนะครับเพราะว่าเนื่องจากโควิดนะสถานการณ์โควิดเราก็ต้อง safe นะครับผม นี่นะครับบริษัทนะครับ สำนักงานใหญ่นะครับอยู่ที่มีนบุรีนะครับผม นี่นะครับ ก็นะฮะถ้าท่านใดสนใจในส่วนของตัว สินค้านะครับ สามารถที่จะสั่งเข้ามา กับผมได้นะครับผม นะครับสั่งกับผมได้ของแท้แน่นอน นะฮะของแท้แน่นอน 100% นะครับจากสำนักงานใหญ่นะครับ ดีบูนนะครับผมคุณสิทธิ์นะครับสามารถทัก inbox ได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์ 0955982325 นะครับ นี่นะครับของเรามีทั้งชนิด ผงแล้วก็ชนิดเม็ดนะครับแคปซูลนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ดูแลข้อเข่ากระดูกนะครับปวดข้อปวดเข่านะครับนิ้วล็อกมือชาเท้าชานะครับ นะอย่าลืมติดต่อมานะครับ